หลังจากที่เราลงมาจากวัดพระธาตุดอยคำนะ ก็จะมีร้านโครงการหลวง เพื่อนๆสามารถแวะตรงนี้ได้เพื่อมาซื้อสินค้าของโครงการหลวง เข้ามาดูนะคะ แล้วก็จะทำเป็นแบบนี้เล็กๆ มาก็มีที่จอดรถ จะชื่อว่า Royal Project นะคะ เป็นสินค้าเกี่ยวกับโครงการหลวง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เปิดนะคะ เขาจะเปิดทุกวันนะคะ เปิด แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น เป็นประจำทุกวัน สามารถมาซื้อได้ มันมีแอร์เย็นๆ ตรงนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะ ชุดกระเช้าดำหัวปีใหม่ มีกิฟต์ กิฟต์ช็อป มีของที่ระลึกเป็นชุดเป็นชุดนะ เราจะเอาไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่อะไรได้ ชุดกระเช้า นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงนะ ก็จะมี ครีม มีโลชั่น นะ สบู่ ของสวยๆทั้งนั้น อโรมา แชมพูค่ะ แชมพู ทรีทเมนต์ ครีมนวดผม คือสินค้า เกี่ยวกับ พืช สมุนไพรอะไรพวกนี้ ทางโครงการหลวงท่านจะผลิตหมดเลย เสื้อผ้าก็มี เสื้อผ้าก็จะเป็นผ้าฝ้าย ผ้าฝ้าย ใส่สวยสไตล์ล้านนา สไตล์เชียงใหม่ นั่นก็มาดูได้ มีกระเป๋าผ้าไหม หมวกผ้า นี่ก็บอกนี่สินค้าไฮไลท์ หมวก หมวกกันชง นะ พี่นายก็ไม่รู้ว่ากันชงเป็นยังไง อ่า มีหมวก ปักเป็นดอกไม้สวยๆนะ นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของชาวเชียงใหม่นะคะ ชาวเชียงใหม่ก็จะชอบใช้กระเป๋าแบบนี้ เนี่ยก็เป็นฝีมือของชาวเขา ชาวเขาก็จะทำ สวยๆฝีมือ มาแวะซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกได้เห็นไหมเขาออกแบบ ดีไซน์ออกแบบสวยๆน่ารักใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวได้ ไม่เป็นไร <laughs> มาเป็นตัวแทนโฆษณาให้โครงการหลวง นอกจากนั้นก็จะมีพวกดอกไม้แห้ง ดอกไม้แห้งก็จะย้อมสี โครงการหลวงนี่ สร้างขึ้นแต่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรากับ พระบรมราชินีนาถ ที่เก้า ท่านก็จะเวลาหน้าหนาวท่านก็จะแปรพระราชฐานเสด็จมาอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ก็จะท่านก็จะสอนชาวเขาทำงาน ทำการฝีมืออะไรทั้งหลายเนี่ยให้เกิดรายได้จากสมัยก่อนเนี่ยชาวเขานะคะจะปลูกฝิ่นค่ะ ชาวเขาที่ เชียงใหม่แล้วนี่นะ จะมีอาชีพก็คือปลูกฝิ่นขายสมัยก่อนเขาสูบฝิ่นได้แต่พอหลังจาก สมัย จอมพลป.อะไรเนี่ยรัชกาลที่หกท่านก็เริ่ม เริ่ม เริ่มต่อต้านไม่ค่อยให้มีฝิ่นถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่เก้าของเราก็ จะมาให้ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่นก็จะสอนให้ปลูกพืชผักเมืองหนาวค่ะอากาศที่นี่มันเย็น ก็ปลูกพืชผักบนดอยแทนที่จะปลูกฝิ่นแล้วก็จะปลูกพวกพืชผักผลไม้ เนี่ยปลูกผ้าฝ้ายทอผ้า นะทอผ้าไว้ไว้ใส่เองแล้วก็ขายได้ด้วยเห็นไหมสวยๆเยอะแยะเนี่ย ท่านสามารถมา มาอุดหนุน โครงการหลวง ก็เท่ากับอุดหนุนชาวเขานะคะชาวเขาก็ทำเสร็จก็จะส่งเข้าโครงการโครงการก็จะแพ็คกิ้ง มีมีสารพัด ออร์แกนิก ก็คือไม่มี ไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี มีครีม เนี่ยมีชาด้วยค่ะนี่ มีชาอูหลง มีชาอูหลง อันนี้ ชาแดง red red tea ชาแดง ชาเขียวอยู่ทางนี้ ชาเขียวอยู่ทางนี้ green tea นะ ก็จะมีตราของโครงการหลวง นี่เป็นของแท้แน่นอนไม่มีปลอม อันนี้คือเจียวกู้หลาน เจียวกู้หลานนี่จะเป็นหญ้าหวานนะคะ ถ้าที่ป้านายทราบนะ คือหญ้าหวานใครที่ เป็นโรคเบาหวานหรือความดันหรือต้องการควบคุมความหวานจากน้ำตาลน้ำอ้อยพวกนี้ก็ใช้เจียวกู้หลานนี่จะมีรสหวานเป็นหญ้าหญ้าหวาน นี่ก็มีความรู้เยอะ อันนี้คือ อนี่คือชาแดงจากดอยอ่างขาง ดอยอ่างขางก็อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ มาดูสินค้านี่ อันนี้กาแฟ เห็ดหลินจือนะคะเนี่ย เห็นไหม มา มาซื้อมาแวะ มาเที่ยวเชียงใหม่สงกรานต์หรือจะมาในฤดูไหน ที่นี่ก็เปิดทุกวันนะคะ แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น แล้วจะมีคุกกี้ คุกกี้กาแฟ อาราบิก้า แอปริคอต บ๊วยกวนรสเยี่ยม นี่ snack มีของขนมของกินเยอะแยะ นี่ ดอยคำ ผลไม้ น้ำผลไม้จากดอยตุง ดอยคำ โครงการหลวงเราจะมีที่เนี่ย ดอยคำ ตรงนี้นะ คือดอยคำ แล้วก็มีดอยตุง ดอยตุงจะอยู่แม่สาย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย นี่ น้ำผึ้ง อะไรคะ สบู่ สเปรย์แอลกอฮอล์ เยอะแยะ นี่ นม ของกินเยอะเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นพวกของแห้งของฝากนะคะ ข้าว ข้าวราสเบอร์รี่ ผลิตภัณฑ์จากผึ้ง <laughs> นี่ข้าวเกรียบ แล้วก็เอาไปทอดกินได้ ผักสด ตรงนี้ก็เป็นนม นี่เป็นผักสดโครงการหลวง ผักสด เยอะแยะนะคะ ใครชอบทานสลัดก็มาซื้อผัก ที่นี่ปลอดสารพิษ มะเขือราชินี มะเขือเทศเชอรี่ พริกหยวก พวก พวกนี้ปลูกในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนั้นนะคะ เนี่ยแครอท ข้าวโพดหวาน มีต้นกระเทียมใหญ่ ก็เป็น เรียกว่าเป็นบุญของชาวเชียงใหม่ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านมาสอนวิธีการปลูกผักผลไม้ใหม่ๆ ก็ให้ชาวชาวป่าชาวเขา ได้มีอาชีพที่ดีไม่ต้องไม่ต้องทำไร่เลื่อนลอยไม่ต้องปลูกฝิ่นปลูกกัญชา จะมีเจ้าหน้าที่คอย จัดของ ผลไม้มีน้ำผลไม้ อืมอืมกิน แตงหอมเนื้อสันอ๋อก็เรียก แตงหอมเนื้อส้ม orange melon เมลอนเมลอนเลย มากินเมลอนเมลอนเลย โอ้ปลาก็มีโอเมก้าสาม นี่ตรงนี้จะมีเห็ดไง ก็มีฟาร์มเพาะเห็ดบลูเบอร์รี่ก็มีนะคะ นี่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่เป็นลูกพีช นี่น้ำสตรอเบอรี่ผสมน้ำผึ้งขวดละสามสิบบาท นี่ นี่แบล็คเบอร์รี่นี่สตรอเบอรี่ โอ้โหเย็นมากเลย อุดหนุนสองขวด นิดหนึ่งก็จะมี นี่เห็นไหมอ๋อเขามีให้สแกนมีไลน์มีเฟซบุ๊ก นั่น Lazada ก็มีขาย Shopee นี่นี่หกสิบนี่เก้าสิบบาท หนึ่งร้อยอ่าหนึ่งร้อยอันนี้เก้าสิบ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ถุงละสี่สิบบาทท่านผู้ชมดูสิ สี่สิบบาท มะเขือ มะเขือก็สี่สิบ ส่วนใหญ่นะคะสี่สิบห้าสิบทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เป็นฟักทองญี่ปุ่นป้านายไม่ได้ใส่แว่นอันนี้ร้อยเจ็ดสิบถุงใหญ่ คนที่เขาทำร้านอาหารหรือว่าเอาไปขายนะก็จะมาซื้อฝั่งนี้ นี่แครอท แครอทถุงละห้าสิบบาทครับท่านผู้ชม <laughs> ใคร ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ค่ะกลับอย่าลืมแวะมาซื้อผักผลไม้ของโครงการหลวงถูกมากๆเลยนะ ซื้อไปจะไม่เสียใจเลยค่ะ นี่ นี่ห้าสิบบาท เอาไปทำจับฉ่ายทำอะไรได้เยอะ
天天
นี่ก็เป็นอะไรคะเนี่ย
连连生菜都能吃进。
อันนี้เป็นเหมือน แต่สมัยก่อนป้านายเป็นเด็กอะ ทางเหนือเขาจะเรียกว่ามะเขือเครือ นะ มันจะมีรสหวานเรามาหั่นมาผัด ทำแกงจืดก็ได้ นี่ดูสิ ข้าวโพดหวาน โอ้ป้านายจะซื้ออะไรนี่ ข้าวโพดหวาน ลูก เรดบีท เรดบีทสีเขียว อันนี้เท่าไหร่ นี่สองร้อยห้าสิบ ลูกใหญ่ถุงใหญ่ ดูมะเขือเทศ ถุงเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาท ถุงใหญ่ ถ้าเราไปซื้อในตลาดเนี่ย แพ็คนิดเดียวยี่สิบบาท แต่นี่ราคาถูก มีผักอันนี้คือฟักแม้วนะคะเนี่ย เอาไปผัดอร่อยมาก ทีนี้เขาทำเป็น ที่นี่ทำเป็นถุงใหญ่ทั้งนั้นเลย วันนี้ป้านายก็พาเที่ยวชม ร้านค้าของโครงการหลวง ก็มาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาแวะซื้อของโครงการหลวงกลับบ้าน ติดไม้ติดมือไปฝากญาติพี่น้องนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้านายนะคะ ก็มีโอโซนหอม สวัสดีค่ะ